สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป้าจุ๊บ Channel เช่นเดิมนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ พ้อกันยามแลงคือเก่าค่ะ กับป้าจุ๊บ เขาก็เลิกงานจ้าเขาก็เลิกงาน มื้อนี้งาน ช้าเลิกช้า มันเป็นงานแบบเฮ็ดเรื่อยๆจุกจิก แต่ว่าก็บ่ได้ทุกมื้อจ้า เป็นบางมื้อที่จุกจิก งานหลายค่ะมื้อนี้เสาร์อาทิตย์งานหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังมันเฮ็ดทุกมื้อ มันเป็นงานที่เราต้องเฮ็ดนะจ้า มื้อนี้จะมาเว้าประสบการณ์เกี่ยวกับ รับมือคนไข้ขี้วีน ประสบการณ์ของป้าเด้อ ป้าสิเล่าให้ฟัง ผู้ชายเจอคนไข้ อายุหลายแล้วจ้า 87 นะ ผู้ชาย อยู่ กรุงเทพ อยู่แถวถนนข้าวสาร ถนน ซอยเข้าวัด จำบ่ได้ซะละชื่อวัดหยัง ถนนพระอาทิตย์ แม่จ้า ตรงข้ามกับ ยูนิเซฟ ป้าไปเฮ็ดงานอยู่หั่น สาม ก็ โดนเติบอยู่จ้า คุณตาที่ป้าไปดูแลเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นผู้ชายขี้วีนขี้วีน ป้าเป็นคนที่เจ็ด คนที่เจ็ด ที่เขาไป ดูแลเพิ่นอยู่ได้นานสุด เจอคุณตาขี้วีน แต่ว่าป้าเอาอยู่ คุณตาผู้ใหญ่ใหญ่จ้าเพื่อนๆผู้ใหญ่แต่ว่า แล้วขี้วีนเราก็ต้องมีลูกล่อลูกชนเราต้องถามข้อมูลจากคุณยายจากลูกสาว ลูกสาวคุณตา คุณยาย ถามให้หมดจ้าข้อมูลเกี่ยวกับ คุณตาลักษณะนิสัยใจคอเพิ่นเป็นจั่งใด แบบใดเพิ่นมักกินอิหยังเพิ่นชอบอิหยังเพิ่น ทุกอย่างจ้าเราต้องหาข้อมูลจากคุณยาย แต่คุณยายบอกให้หมดเท่าที่คุณยาย สิบอกเขาได้นะแล้วก็เอามา ใส่กับคุณตา คุณตาแต่ว่าเราก็เป็นผู้ชายน่ารักจ้ะ เป็นผู้ชายน่ารัก ฟันข้างบนนี่ จะบ่มีเลย มีสอง ซี่ข้างล่าง ป้ารับมือเพิ่นเนาะ ไปฮอดมื้อแรก แล้วก็บ่ได้ถึงขนาดว่า ติดเตียง 100% น่ะบ่แม่นดอกจ้าแต่ว่า ก็ ก็เดินเองบ่ได้ก็เดินเองบ่ได้แล้วช่วงที่ป้าไปรับช่วงต่อจากคนอื่น เพราะว่าคนอื่นอยู่บ่ได้ คนแล้วคนเล่าเอาบ่อยู่จ้ะ ป้าก็จักจั่งใดดอกจ้ะ ถูกเส้นกับผู้เฒ่า ศีลเสมอกันคักกับผู้เฒ่าเนาะจ้ะ น้อยนักที่ผู้เฒ่าสิบ่ชอบป้า ตามประสบการณ์ที่เราได้พบได้เจอมาเนาะบ่ว่าการสิไปเฮ็ดอย่างอื่น หรือว่า เฮ็ดงานด้านอื่น พูดคุยกับคนข้างนอก ป้านี่สิถูกโฉลกกับคนแก่ ส่วนตัวเราก็ชอบคนแก่พร้อมคนอายุหลายพร้อม ห่างกัน10 ปีขึ้นพู้นล่ะจ้ะ ชอบจั่งซั้น โอ้ย รับมือยากอยู่จ้ะคุณตาแต่ว่าก็สุดท้ายก็เอาชนะใจเลาได้นะเลามีฟันสองซี่ข้างล่างเนาะ ทุกมื้อก็ต้องบอกให้เลายิ้มให้เบิ่ง เพราะว่าเราก็ใช้วิธีหลอกล่อเพื่อจะแปรงฟันสองซี่ของเลา เห็นไหมจ้ะให้เลาบ้วนปากให้เลาก่อนสิกินข้าวเห็นไหมจ้ะ ก็ ถ้ายิ้มหวานได้จะให้กินอันนั้นขนมนมเนยแบบของเหลวเนาะ ให้เพิ่นกิน แต่ทีแรกเพิ่นบ่ยอมเดะจ้ะก็ต้องมีการบังคับจักหน่อยอยู่ กับคุณตา คนนั้นป้าขอบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเด้อป้าจำได้อยู่แต่ว่า ขอเก็บไว้ดีกว่าจ้ะความทรงจำดีๆแต่ว่าเพียงแต่เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง อู้หลากหลายจ้ะป้าใช้วิทยายุทธที่ป้ามีนั่นล่ะ กล่อมเลาเฮ็ดให้เลาอันนี้กับเราได้ เซาวีนเราได้ หลายอย่าง มักนวดเราก็นวด มักหม้องใดจิ้มหม้องใดเฮ็ดให้หมดจ้ะ มักนวดเท้านวดนิ้วนวดหยัง แม้กระทั่งอีจูเลา ขอโทษเด้อเพื่อนๆเด้อต้องที่เว้าถึง อีจูคุณตา เราก็ยังต้องนวดต้องบีบให้เพิ่นนะเพิ่น87เพิ่นบ่มีปัญญาเฮ็ดหยังเราได้ดอกแต่ว่า เราไปเฮ็ดตรงจุดนั้นน่ะ คุณตาเพิ่นก็อาจจะพอใจเนาะ เราก็เบิ่งสีหน้าเพิ่นออกแต่ว่า มันก็คือได้แต่คิดได้แต่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้เฒ่าเฮาอย่าคิดหลายนะ เฮาก็ปล่อยผ่านเนาะ ก็บ่แม่นว่าอยู่ผู้เดียวป้าก็อยู่กับคุณยาย เมียคุณตาล่ะคุณยายบอก จัดการเลย อันไหนที่ทำให้ตา สบายมีความสุข หายวีน เอาก็เสร็จเฮาตั่ว ก็ช่วยกันตั่วจ้ะกับคุณยายคุณยายเพิ่นก็เฮ็ดช่วยป้าดีดีเด้อจ้ะสวนเฮาแหม อันใดที่เฮาบ่รู้บ่อิหยังเนี่ยเพิ่นก็ช่วยสวนเฮาจนเฮาเฮ็ดงาน ผ่านไปด้วยดีในแต่ละมื้อป้าอยู่นำเพิ่นได้โดนนะ แต่ว่าก็ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาเนาะ สุดท้ายก็ต้องได้ลาจากเพิ่นมาคือเก่าค่ะ เดี๋ยว ป้าขอจบคลิป ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟังว่า รับมือกับตา แบบใดสนุกสนานทุกข์สุขแบบใดจ้าอยู่กรุงเทพอยู่กับคุณตาคุณยาย เป็นจั่งใด พบเจอผู้คนมากมายในอั่น ถนนพระอาทิตย์อะจ้ะเยอะแยะฝรั่งฝรั่งเยอะมากมายเลยจ้ะ เดี๋ยวป้าจะมาเล่าประสบการณ์ตรงนั้นให้ฟังจ้ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ป้าก็ขอให้ทุกคน จงพบ แต่ความสุขประสบผลสำเร็จ ในชีวิตในทุกๆด้าน เด้อจ้าเด้อทุกๆด้านเฮ็ดหยังก็ขอให้ราบรื่น เงินทองไหลมาเทมาจ้า อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ